สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ค่อยๆแคะนะคะ แคะเอา ต้นมอสนะคะที่อยู่ ในกระถางในถุงนะคะ ไม่ใช่ในกระถาง ในถุงของโกศล ตะเพียนทองนะคะ หรือว่าปลาตะเพียนนะคะ ออกมาเลี้ยงในกระถางโดยเฉพาะเลยนะคะ เพื่อเอาไว้ทำ บอนไซได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทดลองนะคะ เพราะเคยเลี้ยงมารุ่นหนึ่งแล้วนะคะ ตายเรียบนะคะ อันนี้เดี๋ยวลองมาจัดใหม่ดูนะคะ ว่าจะรอดหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ถาม ผู้ที่เขาเคย มีอยู่นะคะ เขาก็บอกว่าเลี้ยงไม่ยาก เอามาวางไว้เดี๋ยวเขาเป็นเอง อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวลองดู เขาบอกว่าเลี้ยงไม่ยากอุ้ย เขาบอกว่าเลี้ยงไม่ยาก แมลงพยองก็อยากได้นะคะ อยากได้มานานแล้วด้วย พอดีเลยเขาติด กับกระถางของ อันนี้มานะคะ แต่ถามคุณปุ๊บอกเลี้ยงไม่ยากที่บ้านเขาเยอะเขาเคยแขะให้เอามานะคะ แต่เอามาเลี้ยงบาลายของพยอมตายเรียบเหมือนกันนะคะ ก็ไม่รู้ สาเหตุว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ จะทดลองใหม่นะคะ เราก็จะแซะ ไปตามหน้าดินแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ เป็นเหมือนกำมะหยี่สีเขียวเลยนะคะ ก็จะมีหญ้าขึ้นมาด้วยเราต้องถอนหญ้าออกให้หมดนะคะ อย่าให้เขามาเบียดบังกัน เห็นหลายๆที่เขาปลูกกันได้ผลนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาทำด้วย อย่างไรหรือเปล่า แล้วก็อันนี้ก็ไม่ทันจะได้ถามเจ้าของเขานะคะว่า เขาแขะมาปิดไว้หรือเปล่านะคะ เพื่อรักษาความชื้น ของดินหรือเปล่า ก็ไม่ทันจะได้ถามกันนะคะ มัวแตะคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้กันนะคะ ก็มีการขับรถ หลงกันนะคะ ก็เลยมัวคุยกันนะคะ GTS ก็บอกให้เลี้ยวขวาเลี้ยวขวา พอเลี้ยวขวาแล้วไปไกลเข้าไปอีก บ้านไร่เคยวังพยอมเคยไป เมืองทองนะคะ เขาบอกว่า อีก2 กิโลเมตร ให้เลี้ยวเข้าได้เลย ก็2 กิโลเมตรแล้วก็เป็น ทางต่างระดับ วนไปแล้วไม่มีที่เลี้ยวเข้า ก็ต้องวนไปอีก กว่าจะเข้าได้ ปาเข้าไป เกือบ2 ชั่วโมง หาทางเข้า เมืองทองธานีไม่ได้นะคะ เสียค่าทางด่วนไป4 รอบ จน ถึงเวลาที่เขาเปิดนะคะก็ เข้าไปถาม เรียกว่าบ้านนอกเข้ากรุงโดยตรงเลยนะคะ ออกจากบ้านตั้งแต่ตี 2กว่าจะไปถึง เลี้ยวเข้าไปจอด รถ ใต้ถุนตึกได้นะคะ ใช้เวลาหลายชั่วโมงมาก ไอเราเป็นคนบ้านนอกเข้ากรุงเนาะ แต่มันก็มีความจำเป็นก็เพราะพาลูกกับเพื่อนๆของเขา ไปสอบนะคะ ไปสอบ เข้าม.ศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรนะคะเขามีการเปิดสอบที่นั่น ผู้ที่เข้าไปชิงสอบ 14,000 กว่าคนนะคะ ในวันนั้น แล้วก็ คณะที่ลูกสาวจะเรียนก็ ไม่มีใครเข้าไปสอบ มีเข้าไปสอบทั้งหมดเลย10 คน ก็ไม่มีใครติดอันดับเลยสักคนเดียวไม่ว่าจะเป็นลูกท่านหลานเธอหรือว่าเป็นใครทั้งนั้นสอบไม่ติดเลยสักคนเดียว ในคณะนั้นนะคะ แต่โอ้โหเข้ายากมากๆ ก็เหมือนกันนะคะถ้าเราไม่เคยอยู่ในท้องถิ่นนั้นเราไปบางครั้งเป็นถนน วงแหวนหรือว่าเป็นสะพานต่างระดับทำให้เรา งงนะคะยิ่ง GTS ที่รถเราเนี้ยบอก ไม่ตรงประเด็น ขับไปบอกอีก2 กิโล ขับไปบอก อีก10 กิโลถึงอ้าววิ่งไปยังไงวิ่งไปทางไหนนี่แหละ บอกโอ้โหเหนื่อยมาก อันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะคะว่าการเดินทาง สำหรับผู้ที่มาหาบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็จับ GTS มาได้นะคะ ต้องตั้งว่าบ้านไร่วังพยอมแล้วก็ ปักหมุดมาเลยนะคะ จะไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ มาแถบทางทิศไหนก็จะมาทางอำเภอบ้านหมี่ ตั้งหลักที่อำเภอบ้านหมี่ก็ตรงมาเลยนะคะ หรือว่า จะมาทาง ปะครี จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ก็มาผ่าน ถนนมิตรภาพนะคะ ก็มาได้เหมือนกัน หรือจะมาทาง เส้นเพชรบูรณ์ก็ได้นะคะ เพชรบูรณ์หล่มสักมาแถบทางนี้ก็ได้นะคะ ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ ก็มาได้อีกทางหนึ่งนะคะ อันนี้ก็บอกเป็นแนวทางไว้เผื่อใครอยากมาหาบ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็เป็นการคุยไปด้วยแล้วก็ ชำมอสไปด้วยนะคะ อันนี้ก็สงสัยเขาจะเอาเปะมานะคะไม่ใช่ว่าขึ้นเองนะคะ เพราะว่าเป็นชิ้นๆมาเหมือนกันนะคะ อาจจะเขาแปะมาเพื่อกันไม่ให้การเหี่ยวเฉาหรือว่าดินแห้งนะคะ มีรอยตายมาเหมือนกัน อันนี้เดี๋ยวลองปักไว้ก่อน เมื่อปีที่แล้วก็คุณปุ๊ให้มา กระถางใหญ่ๆเลย แต่มาทำไม่เป็น บ้านไร่วังพยอมเอาไปแช่น้ำตายเรียบเลย แล้วก็คุณปุ๊บอกให้ไปเอาก็ไม่มีเวลาจะออกไปเอา พอไปอีกทีสิคุณปุ๊แสะทิ้งหมดเลย บอกโอ้โหเสียดาย ไอเราก็อยากได้เผื่อจะเอามาทดลองทำอะไรนะคะ การทดลองเป็นสิ่งที่ เขาเรียกว่า ปัญญาประดิษฐ์นะคะ กับสมองอันน้อยนิดของเรานะคะ สำหรับ คนที่ อยู่ในวัยเกษียณนะคะ นี่เราก็แสะออกมานะคะ เดี๋ยวคืนนี้ก็จะปล่อยตากน้ำค้างไว้ เช้าค่อยเก็บเข้าร่ม เพราะว่าเดี๋ยว โดนแดด เขาไหม้นะคะ ส่วนต้นโกศลเดี๋ยวจะหาที่ ปลูกในบ้านตรงไหนเหมาะเหมาะสวยๆ ก็เดี๋ยวจะเอาปลูกเลยนะคะ จะมีต้นไม้อะไรเล็กๆเนี่ย ต้นอะไรเล็กๆเขาจะมาขึ้น จะว่ารากเฟิร์นก็ไม่ใช่ รากมอสก็ไม่ใช่นะคะเนี่ย นี่ค่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เยอะนะคะ จัดแบบนี้ก็สวยนะคะถ้าพื้นดินเราเป็นสีแบบนี้หมดก็สวยนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ